สวัสดีครับ อ่า นี่เป็นอินเวอร์เตอร์ฟูจิครับ ครับแล้วก็ลูกค้าเอามาซ่อมนะครับ พอดีลูกค้าเอาไปซ่อมมันหม้อแล้วซ่อมไม่ผ่านนะครับ เอาไปแล้วช็อตอีก เพราะอ่าไม่ได้ test นะครับ เปลี่ยนเฉพาะตัวที่เสีย ตัวที่จริงแล้วคือโมดูลเสียนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนโมดูลไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เสียตัวนี้รู้สึกเป็น ไอ จี บี ที หกตัวนะครับ เสียไปตัวหนึ่ง ก็เลยเปลี่ยนเฉพาะตัวเดียวนะครับ จะสั่ง run test นะครับ นี่ครับ มอเตอร์หมุนครับ reverse ครับ reverse นะครับ ดู forward ครับ ยี่สิบเฮิร์ตซ์ครับจ่ายไฟ สองร้อยยี่สิบ ครับ ออก สองร้อยยี่สิบสาม เฟสนะครับ ขอบคุณมากครับ